และตอนนี้นะครับ ผมก็จะปามาพอ เหล็กลอยน้ำนะครับ อันนี้ผมก็ยังไม่รู้ว่า เป็นเรือ ที่มีชื่อว่าอะไรนะครับ แต่ลำอภิมหาโอษใหญ่เลยนะฮะ ซิมิลันนี่ ชื่อของมันคือซิมิลัน ซิมิลันโอ้แค่เรือลำนี้ก็ อภิมหาโอษใหญ่แล้วนะครับเนี่ยอันนี้ผมเดินมานี่คนตัวเท่านี้เองนะเห็นไหม เนี่ย ตัวเท่าแตบเนี่ย คือยาวไปปูนเลยนะครับนะ โคตรยาวเลยนะฮะโคตรสูงเลยเทเลอร์มายืนตรงนี้ดิ หนึ่งสอง อ่ะเทียบดูจากคนนะครับก็ เดี๋ยวถ้าพ่อทำ1 2 3เดี๋ยวเทเลอร์โดดเลยนะ1 2 3แล้วก็1 2 3แล้วแลบลิ้นด้วย1 2 3โอเค <laughs> โอ้โห เรือรบหลวงจักรีนฤเบศร ทำไมผมถึงรู้ใช่ไหมครับเพราะว่าป้ายมันติดนิตเติ้ลเวิร์นนะครับ เรือรบหลวงจักรีนฤเบศร โอ้วันนี้มีใครไม่รู้มานักแตะนักว่านะครับ แล้วอันนั้นน่าจะเป็นเรือ อะไรนะ เรืออะไรก็ไม่รู้ฮะเพราะผมก็ไม่รู้ไม่ค่อยสันทัดเท่าไหร่ แต่รู้ละนี่ซิมิลันนะครับโอ้โหใหญ่ใหญ่แท้คือ อยากคือเลยคันเนี้ย ขนาดนี้พอๆกับเรือรบหลวงจักรีนฤเบศรเลยครับพอๆกันเลยนะดูจากสายตาเนี่ย รู้สึกว่าเรือรบหลวงจักรีนฤเบศรนี่จะบรรทุกเครื่องบินด้วยนะครับเนี่ย เป็นเรือบรรทุกเครื่องบินนะครับเนี่ย โอ้โห อ่ะมาดูแบบใกล้ๆนะฮะโอ้โหก็ใหญ่อะละเลยนะครับเนี่ย ผมก็ถ่ายได้ประมาณตรงนี้แหละนะ อันนั้นซิมิลันนะครับอยู่ตรงโน้นอันนี้ เรือรบหลวงจักรีนฤเบศรก็อยู่ตรงนี้ อ่ะ สุดละ
บนเรือเมื่อเข้าไปเยี่ยมชมแล้วไม่สามารถถ่ายเป็นวิดีโอได้ครับ
ถ่ายได้แค่นี้นะฮะ ไปก่อน
เพราะฉะนั้นผมจึงต้องทำเป็นสไลด์ภาพให้เพื่อนๆได้ดูกันนะฮะ เรือหลวงจักรีนฤเบศร CBH 911 เป็นเรือธงและเรือบรรทุกอากาศยานลำแรกและลำเดียวของราชนาวีไทย ประจำการในส่วนกำลังรบของกองทัพเรือ เป็นเรือที่ต่อขึ้นจากประเทศสเปน โดยนำแบบมาจากเรือปรินซิเปเด อัสตูเรียสของกองทัพเรือสเปน โดยปรับปรุงระบบขับเคลื่อน ระบบควบคุมการบิน ระบบอาวุธ และลดระวางขับน้ำลงเหลือ 2 ใน 3 ขึ้นระวางประจำการเมื่อวันที่ 20 มีนา พุทธศักราช 2540 ได้ใช้งานปฏิบัติภารกิจด้านยุทธการและช่วยเหลือภัยพิบัติตลอดน่านน้ำไทยทั้งอ่าวไทยและฝั่งอันดามัน อู่ต่อเรือบาซัน เมืองเฟรัล ประเทศสเปน มูลค่าการสร้าง 7,100 ล้านบาท ปล่อยเรือเมื่อ 12 กรกฎาคม 2537 เดินเรือแรก 20 มกราคม 2539 เข้าประจำการ 20 มกราคม ประจำการ 20 มีนาคม 2540 จนถึงบัดนี้ 27 ปี ท่าจอดฐานทัพเรือสัตหีบ
หลังจากที่ผมได้ไปสอบถามข้อมูลมานะครับนี่ เรือที่อยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับลำเล็กๆหน่อย ลำเล็กๆหน่อยตรงนี้นะฮะจะเป็นเรือ ฟริเกตนะครับเป็นเรือที่รบนะครับ เรือรบเลยนะฮะ ส่วน เรือคันเบิ่มเทิมคันที่เห็นอยู่ ด้านหน้านี้นะฮะ นี่เป็นเรือ ที่มีขนาดใหญ่นะครับคือ ผมได้ข้อมูลมาคือเรือคันนี้เป็นเรือที่ส่งบำรุงกำลังนะครับ เป็นเรือบรรทุก บำรุงกำลัง871ซิมิลันนะครับ ก็จะมีขนาดใหญ่กว่าเรือฟริเกตนะครับส่วนเรือฟริเกตเนี่ยจะออกแบบให้มีความกระทัดรัดมีความคล่องตัวในการใช้อาวุธนะครับ ในการเดินเครื่องเร่งเครื่องนะครับน้ำหนักก็จะเบากว่าเรือบำรุงกำลังนี่นะฮะโอเคฮะ